ทุกคนตอนนี้เราอยู่ฐานที่4แล้วนะครับ3หรือ4นี่แหละเรากำลังรอคิวเที่ยว เจสวัสดีครับผมเอ็มครับ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
ตอนนี้เราพาทุกคนมาเล่นกิจกรรมที่ฮานุมานเวิลด์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น roller coaster นะครับ zipline แล้วก็สกายวอล์กเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเตรียมไปแล้วนะครับ
Skywalk
เตรียมไปเล่นกิจกรรมแล้ว ตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมเล่น zipline นะครับ อยู่ที่ฮานุมานเวิลด์นะ ก็ตอนนี้สมาชิกก็กำลังแต่งตัวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราแต่งตัวเสร็จเราก็จะไปเล่น zipline กันเลยครับ
สองอุปกรณ์ที่ติดตั้งที่ตัวพี่นะครับ ห้ามปลดด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็สามนะครับ เมื่อผมติดตั้งตัวนี้นะ ตั้งอุปกรณ์ที่พี่เห็นไหมเคเบิลนะครับผม
เราก็ได้เวลาขึ้นรถกันแล้วนะครับทุกคน ว้าว
ส่งไปที่พีเอ็มเลยเหรอรูปนึงเอาไปรูปนึงก่อน
ใช่ครับ เอารูปที่พี่ดูดีอ่ะ ใช่ครับก็มีอุปกรณ์แล้วนะครับ
ใจเย็นเย็นเราแบบคือความกลัวเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองเว้ยใช่
ใช่ไหม
ซารังเอะ
อยู่เฉยๆก็เหมือนแล้ว
ลิงตัวที่หนึ่ง เออ ลิงตัวที่หนึ่ง
ตอนนี้เรามาถึงฐานแรกแล้วครับเดี๋ยวเราจะ
ดูขึ้น พอยกเท้าแล้วมันจะไปเลยยกเท้า
เหมือนข้างหน้าก็จะเป็นแบบฐานเบาๆฐานเบาๆให้ลองอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เราก็จะไปอีกหนึ่งฐานแล้วนะครับ ซึ่งกว้างเหมือนกัน ยาวเหมือนกัน
ยาวขึ้นไปอีกนะครับผม
ใช่จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ก็พยายามยกเท้านะครับเมื่อใกล้ถึงนะ
โปรแกรมนี้มีกี่ฐานนะครับพี่
ตัวนี้จะเป็น30นะครับผมใช
30ฐาน ตอนนี้เราเพิ่งมาน่าจะ2หรือ 3 ฐานเท่านั้นเองนะครับ
่ 2 นะครับผม ฐานคือเรานับตั้งแต่ที่เราเหยียบนะครับแพลตฟอร์มนะครับผม มา
วิธีการเล่นก็จะคือเอาใส่ตรงนี้นะครับ
ครับไปตั้งบุรีก่อน
แล้วเขาก็จะมี safety ตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับผมโอเคนั่งลงไป
แล้วก็จะนั่งลงแล้วก็ไป
ไปเลย
ว้า สนุกมากเลย สนุกมากเลย โทษทีครับ
มือถือไม่พร้อมใช้งาน
แหวะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ฐานที่4แล้วนะครับ3 หรือ4นี่แหละ
ครับ
เรากำลังรอคิวเที่ยว
มาครับ
ทำไมหนูไป
กิจกรรมมันก็คือจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนกลางป่าเลยนะครับ
มาดู
เราก็จะเล่นคนต่อไป ไม่ง่ายนะ ขนาด
เดี๋ยวนั่งก่อนยืน
คือเป็นกิจกรรมที่สบายๆไม่ง่ายครับ ไม่เสียวด้วย ส่วนตัวก็กลัวความสูงนะครับ แต่มาเล่นนี่รู้สึกสนุกไม่เสียวเลย นี่ระหว่างเราก็จะมี safety ตลอดทาง ถ่ายรูปเหรอ อ๋อ ถ่ายอยู่ใช่ไหม ว้า เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นบันไดข้างบนนะครับ แอบเหนื่อยเบาๆ โอ
ตอน้นี้แอบลุ้น
คือต้นไม้ใหญ่มากครับแถวนี้
ว้าว
ผมมองเห็นวิวภูเก็ตด้วย
เข้าไปที่เข้าไปเลยเดี๋ยวน้ำหนักไปก่อนพร้อมยัง
พร้อมครับ
บาย
ไปแล้ว
8ครับ200 M ครับผม1 2 3
ผมครับ ตอนแรกอาจจะเสียวๆนิดนึงนะครับ
หลังๆนะครับ
แต่พอลงได้ก็ชิวๆ ชิวๆ ครับ ทุกคนตอนนี้เราจะมาถึงหนึ่งเส้นที่ค่อนข้างยาวพอสมควรประ
200 เกียร์ 28 ครับ 200 ไซส์ M
มาณ200 เมตรนะครับ ประมาณ200 เมตร แต่ยังไม่ยาวที่สุด ยาวที่สุดกี่เมตรครับพี่
400ครับผม
ยาวที่สุด400 เมตร แต่เส้นนี้เหมือนแบบทดล่องดูก่อนนะ
ครับใช ไป ทดลอง
ว้าว เจ๋งมาก เจ๋งมาก
หวานแน่
ลองหัวนะครับขยับตาราง
เรียนแบบชาครับเนี่ย ชาส่งเสีย
200เกียร์ หมดยัง
200 เมตรแบบคือเส้นยาวนั่นคือชิลมากทุกคน
นี่300 อะแก
เหมือนแบบเหินไปหาชมป่าอะไรประมาณนี้
ก็ไม่อะไรอ่ะง่วงนอน
ง่วงนอน กินกาแฟก่อนไหม
ไว้กินกาแฟก่อนได้ไหมคะวันนี้เพื่อนง่วง
ขอกาแฟหนึ่งแก้ว
ไม่ได้อะไรนะหน้ากูมืดแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่
เมื่อกี้ฐาน200 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้มา300 เมตร ส่วนตัวจะรู้สึกว่าชอบฐานยาวๆมาก เพราะว่ามันแบบมันเหมือนแบบได้แบบห้อยโหนอยู่กลางป่าแบบยาวๆนะครับไปแล้ว300 เมตรว้า
โอเคนั่งลงครับ ป้า
โอเคครับยืนขึ้นนะครับ
มีความรัดเป้า อันนี้เส้นกี่ร้อยเมตรครับ
เส้นนี้300 เมตรครับที่ขึ้นมาใช่นี่305นะ
300 เหมือนกัน อันนี้มี350เมตรครับ
300เกียร์นะ
300 เกียร์
8ครับ 300สุดท้ายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น350แล้วนะครับทุกคน
เลย
แต่ยังไม่ยาวที่สุดนะ ยาวสุดคือ400เมตร ว้าย
ใครทำอะไรแกเจ็บปวดอ่ะ
พี่เอ็มเจ็บตรงไหน
<laughs>
เสียงเจ็บปวดอ่ะ
เหมือนตอนนั้นเล่น roller coaster ตอนไปถึงมีคนถามพี่ร้องทำไมครับ
350 เกียร์
อัน roller coaster เป็น feel ไหนอ่ะ
มันจะเป็น feel เหวี่ยงอะ
อ๋อ
เหวี่ยง ต่อไปครับ คือตอนนี้เราผ่าน 200 เมตร 300 เมตร แล้วก็ 350 เมตร แต่จะมีฐานหนึ่งที่ยาวสุดคือ 400 เมตรครับ
Okay.
ตรงนั้นเหมือนว่าจะบินแบบบินได้ด้วยนะ ให้บิน
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะ
ยังไง
น้องบอกว่าลูกนี้นอนอยู่ห้อง
นอนอยู่ห้อง
มันเป็นแต่ย่านไม่ได้เป็นแต่ม่วน ตัวอยู่
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงเส้นไฮไลท์เส้นไฮไลท์คือเส้นที่ยาวที่สุดนะครับ
ก็กลางทุกอันนะ
ประมาณ 400 เมตร
เส้นนี้ครับยาว
อาปอย
จับสิ
ไหวไหมครับ
Let's go.
สบายมาก bye bye ไปแล้วไม่กลัวเลยนะครับ
ไปแล้วนะครับ400
หญิงสาวของเรา สู้ไหม
สู้สิจ๊ะ
สู้สิจ๊ะ
ครับ
เร็วเลยจ้า ที่มันต้องหันหน้าไปปะ
เออไม่มันจะต้อง
ไปนี่เลย
เนี่ย ต่อไปก็รอบของผมแล้วนะครับ 400 เมตร คนสุดท้ายเลย ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วนะครับตอนนี้
รอนะครับผม
อันนี้ก็ค่อนข้างยาวไปเหมือนกันนะครับ ต้องออกตัวแรงๆ ต้องหัดเป็นคนออกตัวแรงนะครับช่วงนี้ ไม่งั้นไม่ถึง
28ครับ400สุดท้ายนะครับผม
ครับ ผมต้องหันจากหน้าแบบนี้
ไม่ต้องหันหน้าเลยของพี่หันหน้าหันหน้าหันหน้าโอเคใช่รับลมไปเลย
หน้าเลยใช่ไหม
ไป
ถึงไหมเนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
น่าจะโดนลมโซ่พอดีเลย
หน้าใหญ่ก็เลยล
เฮ้ยพี่
มตี
ครับ400
<laughs>
2 4
400 เมตรผ่านเรียบร้อยครับ สบายมากบอกเลย
หมดละ
ผ่านจาก 400 ก็เหลือประมาณ
เหลือโรลเลอร์นะ
ว่ะยังไม่หมดครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปเล่น roller coaster อีก กิจกรรมมันสุดเหวี่ยง
ได้
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอัดวิดีโอก่อน
พร้อมยัง
ไป
มีคนที่คอยถ่ายรูปให้แล้ว
ได้ยังครับอาจารย์
ได้ครับได้อัดแล้วพี่
โอ้ย
อันนี้นะครับเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นการโรยตัวแนวดิ่งไปสู่ข้างล่างกันนะครับ
เยี่ยม
เฮ้ย
<laughs>
เนาะมันต้องแบบมี
มันต้องมีนิดนึง
energy ในการพูดนะ เดี๋ยวเราจะ
ทุกคนจุดสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว หลังจากเล่นมา1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่น roller coaster ต่อนะครับ แต่จุดสุดท้ายนะผมเคยมาเล่นที่นี่ละ จุดนี้ค่อนข้างเสียวในการโรยตัว
เพราะฉะนั้น
แนวดิ่งนะครับ
เดี๋ยวชาร์ปจะเอาไม้มาใช้ ไม่ใช่ดิครับจะเอา
อ่ะ
roller coaster
อ๋อ โอเค
อ๋ออันนี้มันลอยสูง
โอ้ยสูงสูงอยู่เสียวอยู่ เสียวอยู่เด้อหาว่าเด้อ
ไม่สูงเรียนรอดอสูงกว่านี้
เดี๋ยวถึงตาผมแล้วนะครับ จะลงแล้วถาจุดสุดท้าย สนุกสนานเฮฮา อย่างนี้ผมต้องลงไงพี่
นั่งลงครับ
นั่งลงเลย เฮ้ยพี่ เฮ้ย เสียวอยู่นะทุกคน มันเสียวอยู่นะ มันเสียวอยู่นะทุกคน
ไม่เป็นไร
อ่อนกลางตื่นเต้นหน่อย
เอาไว้ โอ้ย
โอเคครับระวังเหยียบฉี่นะครับผม
สรุป ขี่ยังครับ
ฉี่ครับฉี่พี่เขาครับ
อ๋อ
ไปเชื่อแกโดนโกหกว่าเลื่อนไปรอบนึงละ
โอเคครับ ขอ สีส้มครับผม
เย้เสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคน
ไล่ล่าแก
เสร็จแล้วสำหรับ zipline ครับ ต่อไปจะเป็น roller coaster อีกฐานอีกแป๊บเดียวคนละประมาณ1 นาที2 นาทีครับ ประมาณนั้นไม่นาน
โอเคเดี๋ยวหนูกับ้แซมจบกิจกรรมที่ปลายแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสนุกมากเลยกลับมาใหม่นะ
เย เหลืออีกหนึ่งกิจกรรมครับสีฟ้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย